วันนี้จะได้หายสงสัยกันนาทีนะครับ ขั้นตอนการเจาะหัวฉีด ที่ข้องใจกันว่าเจาะบนรถแล้ว จะมีเศษโลหะหลุดเข้าไปในท่อร่วมไอดีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราเตรียมการโดยมีเครื่องมือคือสว่านนะครับ แล้วก็ดอกสว่าน ที่ไซส์ที่ใช้สำหรับเจาะหัวฉีดนะครับ เรามี ท่อไอดีจำลองนะครับ เป็นของวันโวเจ็ดสี่ศูนย์ ครับเป็นอะไรที่เหลือแล้วเดี๋ยวผมจะมาทดสอบให้ดูกัน ตอนนี้ช่างกำลัง ติดตั้งดอกสว่านนะครับ เดี๋ยวเอาท่อไอดีมา mark รู ก่อนเจาะนะครับ หยิบท่อไอดีมา ตำแหน่งตำแหน่งที่เจาะหัวฉีดนะครับ อยู่ที่ตรงใกล้หน้าแป้นเลยนะฮะ หน้าแป้นตรงนี้ นะครับ สี่จุด เดี๋ยว mark รู วางให้ดีแล้ว mark รู สูบหนึ่งสองสามสี่เอาปากกา mark เขียนหมายเลขด้วย ปากกา mark เขียนหมายเลขไว้ เทคนิคการเจาะนะครับที่เราใช้กันมีไม่กี่แบบ เดี๋ยวสูบหนึ่งผมจะเจาะแบบ ไม่ได้ใช้อะไรเลยนะครับ คือเจาะแบบธรรมชาติ อันนี้หมายเลขหนึ่งสูบหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ เราทำการ mark นะครับ mark จุดที่จะเจาะก่อน โดยใช้เหล็กนำศูนย์ นะฮะเหล็กนำศูนย์กับค้อน ห่างจาก ขอบท่อไอดีนะครับ ประมาณหนึ่ง หนึ่งเซน เจาะ อยู่ที่หนึ่งเซน สูบที่สองเหมือนกันระยะต้องเท่ากัน สูบสาม สูบสี่ครับ อืม อ่าเดี๋ยวเราจะเริ่มทำการเจาะแบบธรรมชาตินะครับโดยไม่มีอะไรเลยของสูบหนึ่งก่อน อ่าให้ช่างเจาะเลยนะครับ ว่าจะมีเศษโลหะออกมาไหมข้างใน เจาะแบบทะลุลงไปเลยนะครับ อ่า เราจะเห็นนะครับ ข้างบนนี้ จะมีเศษโลหะอยู่ นะครับแต่ในท่อไอดีอ่ะเดี๋ยวแหงนขึ้นหน่อยแหงนนิดนึง นะครับ มีเศษหลุดออกเข้าไปอยู่ นิดหน่อยนะครับ ไม่เยอะ นะครับ ไม่เยอะนี่คือของจริงนะครับ อ่าต่อไปสูบสองเราใช้จระบี นะครับเจาะที่สูบสอง เราใช้จระบีทาที่ดอกสว่าน สูบสองใช้จระบีทาที่ดอกสว่าน นะครับ แล้วก็เจาะ ใช้จระบีทาที่ดอกสว่านนะครับแล้วก็เจาะลงไป ช่างเริ่มทำการเจาะแล้วนะครับ เทคนิคการเจาะ เราค่อยๆเจาะนะครับ พอใกล้จะสุดแล้วนะครับ เราเคลียร์เศษเหล็กออกก่อน อ่า อ่านะครับสังเกตว่านะครับ